อ้าว ผลัดกันอีกแล้ว เอ้า ตัวน้อยลงไปอีกแล้ว มันผลัดกันดอกเด้เพื่อนๆ เอ้ย ช่วยกันขุด ได้ไหม โอ้โห ทางบนก็เชียร์น่ะ นั่งเชียร์แล้ว ได้ไหมพี่ดา พี่ดาได้ไหม ได้ไหมลูก โอ้ย น้ำออก กล้วยกินน้ำออกเลย หนู จะไปถึงไหนแล้ว พี่ดาได้ไหม ไหนตัวมัน ไหนดู เอามาให้แม่ดูดิ โอ้ มันเข้าท่อไปฝั่งนู่นแล้ว <laughs> เออ มันขำท่อไปฝั่งนู่นเลยเด้ลูกเนี่ย เชียร์อยู่บนสองตัวเนี่ย ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ จะได้ฮะ จะได้ไหมเนาะ ถุงเงินจะได้ไหมเนาะ ยาย ยายก็ช่วยไปเลย ยายมาลงแล้ว เรามาลองโกย โอ้โห สามสี่ตัวอยู่ฝั่ง หาหนู จะหาหนู พนักงานหาหนูนะจ๊ะ อ้าว เปลี่ยนกัน ผลัดกัน เออ ผลัดกันช่วยกันเร็ว เออ ไม่ให้ จะหาเอง จะหาเอง จะเอาให้ได้ <laughs> พี่ดา ผลัดให้คนอื่นเขามาช่วยเด้อ ไอ้ตัวอื่นมาช่วยเด้อลูก ออกมา ออกมา เดี๋ยวให้ถุงเงินช่วย มาถุงเงินมาช่วยเร็ว ถุงเงิน ถุงเงินลงมาโกยเลย ถุงเงิน ไหนถุงเงินเอ้ย ไอ้เงิน เออ เงินลงมาโกยเร็ว ลงมาโกยเร็ว ไปพี่ดานไปลูก พี่ดานไปแล้ว ดู ดู หมาหาหนูเพื่อนเอ้ย ถุงเงินลงมาโกยด้วย เร็ว ลงมา เออ ช่วยกัน ลงมาอีกเร็ว ลงมา เอาจะโกยทางบน โอ้โห ดูใจมันดิ ดูใจมันดิ จะโกยทางบน เอาตกน้ำแล้วกู เอาช่วยตัวเองได้ไหม เอาขาเป๋ด้วยนั่นน่ะ เอาสนแท้ๆ เอากู เอา กูจะช่วยตัวเองได้ไหมนั่น เงินเอาให้ได้เลย เงิน โอ้โอ้ โกยเตะตรงนั้นเลยนะ เออ เออ <laughs> โอ้ อ่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ กับธรรมชาติของสุนัขหาหนูจ้ะทุกคน โกยท่อ หนูมันเข้าท่อ เอาไม่ได้ดอก ซื่อยิ่งกว่าหนูอีกแกเอ้ย หนูมันลงน้ำ หนูอยู่เฉย มันก็ไม่เห็น ขำ เอามือกระโดดขำหนู ไม่เห็นเลยแกเอ้ย มันซื่อกว่าหนูอีก ก็อย่างว่าเนาะ มันไม่ใช่แมว แมวมันจะไว หมามันไม่ไหว เราก็อาศัยลุมหมู่ เอาหมาหมู่เด้เพื่อนๆ จ๋า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า